สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ซอยเบิ่งคลิปวิดีโอ ซอยแชร์คลิปวิดีโอเป็นแฮงใจค่ะ ช่องยูทูบ เพจ และติ๊กต็อก ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ บ่ว่าจะเป็น FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง FC พ่อโจ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้ที่มาพ้อกันใหม่ๆ ก็ยินดีต้อนรับเบิดสู่ผู้สู่คน ติดตามกันต่อไปนะคะ พี่น้องคะ พี่น้องคะ คลิปนี้อยากมาเว้าถึงความยินดีพี่น้องคะ ความยินดีมื้อคืนนี้แม่นบ่คะ ติดตามทีมงานสาวน้อยมินิคอนเสิร์ต อีหล่าอุ๋งอิ๋งพ่อโจ ทำการแสดงที่บ้านตะเกียง มีนบุรีนะคะ พี่น้องคะ มีเซอร์ไพรส์พี่น้อง มีเซอร์ไพรส์ค่ะ เซอร์ไพรส์หยัง ดาราอยากมาเบิ่งอุ๋งอิ๋ง อยากมาเบิ่งพ่อโจ อยากมาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ป๊าด พี่น้องเอ๋ย คุณบอลเชิญยิ้ม คุณบอลเชิญยิ้ม มาเซอร์ไพรส์นะคะ เมื่อคืนนี้พี่น้องคะ มาเซอร์ไพรส์ มาฮ้องเพลงบนเวทีกับอีหล่า อีหล่าจนกรี๊ดแล้วเนาะ พี่บอล <laughs> พี่บอลเชิญยิ้ม พี่น้องคะ มาเซอร์ไพรส์อีหล่า แล้วเพิ่นก็ย้ำนะ เพิ่นอยากมาเบิ่ง อยากมาดู อยากมาเบิ่งอุ๋งอิ๋ง อยากมาเบิ่งพ่อโจ อยากมาเบิ่งสาวน้อยมินิคอนเสิร์ต แม่นหยัง กระแสคือแฮงแท้ คือดัง คือปังแท้ ดังปังอีหลีพี่น้องคะ ดังแบบฉุดบ่อยู่แล้วนะคะ ชั่วโมงนี้ หน้าแบ๊ๆ นี่ละสิพาพ่อดังพ่อรวย อีหล่านี่ละสิพาพ่อจับพันล้าน พ่อโจ หล่าบ่ได้เว้าเล่นเด้ พี่น้องจำคำนี้ได้แม่นบ่คะ เฮาเฝ้าติดตามพี่น้อง ติดตามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ตั้งแต่มื้อแรกที่เฮาฮู้จัก บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลังฮ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพง ติดตามเบิ่งพัฒนาการของลูกสาวหล่า อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง จากมื้อที่ลำบากเนาะพี่น้องเนาะ ผ่านความลำบาก ผ่านการอดทน มาอยู่วงหมอลำกะบ่แม่นว่าสุขสำบายเด้พี่น้อง กะลำบากนะคะ เฮาติดตามมาโดยตลอดจักเดือนแล้วพี่น้องคะ แล้วตอนนี้ มื้อนี้พี่น้องมีความรู้สึกจั่งใด มาไกลเกินที่บ่คิดว่าเด็กน้อยผู้หนึ่งจะมาได้ฮอดจุดนี้เร็วปานนี้ พี่น้องว่าบ่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ด้วยความฮักแพงจากพี่น้องนั่นล่ะค่ะ แล้วก็มาอยู่ถูกที่ถูกเวลา มาอยู่คู่บุญบารมีกับพ่อโจนำเนาะ โดยความสามารถ โดยความสามารถเฉพาะโต โดยการบ่มเพาะฝึกฝน โดยความอดทนที่อดทนเกินเด็กน้อยวัย 16 17 ปีพี่น้อง ถ้าเป็นลูกหลานบางคนยังบ่ทันฮู้เรื่องฮู้ราว ยังแล่นเล่น ยังจักอิหยังเป็นอิหยัง แม่นบ่คะ รวมไปถึงลูกสาวน้ำยืนเอง แต่นี่พี่น้อง อดทนเพื่อครอบครัว อยากได้ อยากมี อยากเป็น คือว่า อยากเป็นนักร้อง อยากเป็นหมอลำ อยากเป็นศิลปิน อยากยืนอยู่ในจุดที่เขาได้ยืนตอนนี้พี่น้อง แล้วเมื่อคืนนี้ฟังคุณบอลเชิญยิ้มเนาะ เพิ่นบอก อยากให้อุ๋งอิ๋งกับพ่อโจไปออกรายการก็มาดิครับ บ่ว่าซั่น ถ้าอยากออกเนี่ย พี่น้องไปเลย เพจเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เพจของคุณบอลเชิญยิ้มเนี่ยนะคะ โจ๊กเกอร์แฟมิลี่นะคะ พี่น้องคะ เป็นภาษาอังกฤษเด้อ พี่น้องพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ JOKER FAMILY นี่นะคะ โจ๊กเกอร์แฟมิลี่นะคะ พี่น้อง เพจนี่นะคะ ชื่อเพจ ชื่อช่องยูทูบเพิ่นนี่คือกันพี่น้อง ชื่อเดียวกันเด้อค่ะเด้อ ฝากพี่น้องเข้าไปพิมพ์ ไปพิมพ์ว่าจั่งใด ไปพิมพ์ว่า อยากเห็นอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจมาร่วมรายการ มาออกรายการ ก็มาดีครับ นั่นนะคะ พี่น้องเนี่ย เพจของเพิ่นนะคะ มีผู้ติดตามอยู่ 3.2 ล้านคนพี่น้อง 3.2 ล้านคนเนี่ย ไปกดติดตามเพิ่นแล้วกะ พี่น้องอย่าลืมเนี่ย ไปบอกเพิ่น ไปพิมพ์คอมเมนต์อิหยังก็ได้อยู่ในเพจของเพิ่นนั่นว่า อยากเห็นอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจมารายการก็มาดีครับนะคะ โจ๊กเนี่ย เพจโจ๊กเกอร์แฟมิลี่นะคะ พี่น้อง เพจโจ๊กเกอร์แฟมิลี่ แล้วก็ช่องยูทูบของเพิ่นก็ช่องยูทูบโจ๊กเกอร์แฟมิลี่คือกันพี่น้อง ซึ่งในนี่นะคะ สาวน้ำยืนเบิ่งนะ ผู้ติดตาม 2.93 ล้าน เกือบ 3 ล้านพี่น้อง เกิดหยังขึ้น เกิดหยังขึ้น ดารามาหาพี่น้องคะ อยากมาเห็นอุ๋งอิ๋งแสดง พ่อโจแสดง อยากมาเห็นสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก่อนหน้านี้แม่นบ่ รายการก่อนบ่ายคลายเครียดแม่นบ่ นี่ก็เตรียมเลยค่ะพี่น้องคะ ทีมงานก่อนบ่ายคลายเครียดจะยกมาโชว์ตลกเต็มๆ เป็นชั่วโมง ให้พี่น้องได้เบิ่งบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลังเปิดฤดูกาลแล้วแม่นบ่คะ แล้วก็ก่อนหน้านั้น รายการทางเวิร์กพอยต์ บ่ว่าจะเป็นโต๊ะหนูแหม่ม ไมค์ทองคำ คุณพระช่วยรออยู่ว่าซั่นเนาะ แล้วก็หมอลำไอดอล มีหยังอีกรายการ ไมค์หมดหนี้ ไมค์เสี่ยงโชค รายการทีวีต่างๆ พี่น้องคะ พี่น้อง มีรายการทีวีอีหยังอีก อีหล่าอุ๋งอิ๋งกำลังจะได้ไปทุกรายการเลยพี่น้อง ป๊าดเนาะ บ่อยากเชื่อนะพี่น้อง แล้วเร็วแฮงพี่น้อง เป็นอีหยังที่เร็วแฮง บ่จักเดือนซ้ำ ยังบ่ทันพอปีเด้พี่น้อง ทุกอย่างที่เฮาติดตามมานี่ เกิดขึ้นแล้วนะคะ เกิดขึ้นแล้ว แล้วรายการของคุณบอลเชิญยิ้มเนี่ย ก็มาดิครับ นี่พี่น้องคะ เพิ่นบอกว่าเร็วๆ นี้ โดยเฉพาะถ้าพี่น้องไปพิมพ์หลาย ก็คือถ้ามีกระแสเรียกร้องแม่นบ่ กระแสเรียกร้องอยากให้ผู้นั้นผู้นี้มารายการ เพิ่นก็เลยจะบอกว่า ก็มาดิครับ เพิ่นก็จัดให้นะ ก็มาติล่ะแม่นบ่ ถ้ามีเสียงเรียกร้อง มีกระแสเรียกร้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องไปพิมพ์เด้อ ไปพิมพ์ว่าอยากให้อุ๋งอิ๋งพ่อโจมาร่วมรายการก็มาดิครับนะ เพิ่นก็จะได้เชิญ ก็มาดิครับนะ <laughs> อุ้ย พี่น้อง แล้วเพิ่นไปฮ้องเพลงเซอร์ไพรส์อีหล่าบนเวทีนำเนาะ แม่นบ่คะ เชิญขึ้นไปฮ้องเพลงบนเวที อีหล่าก็ตื่นเต้น ไผน่ะ เพิ่นว่า พี่บอล <laughs> อุ๋งอิ๋งถึงกับกรี๊ดนะคะ บนเวทีนะคะ เป็นอีหยังที่เซอร์ไพรส์ ดารามาหาอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ตอนนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง บ่แม่นอีหล่าน้อยธรรมดาที่เฮาเห็นแล้วเด้พี่น้อง เขาคือซุปเปอร์สตาร์แล้วนะคะ อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คือซุปตาร์น้อยแล้วค่ะ มื้อนี้พี่น้องคะ สุดยอดแฮง ดีใจพี่น้อง พี่น้องดีใจคือสาวน้ำยืนบ่ ดีใจเนาะ ดีใจแล้วก็เฝ้าเบิ่งพัฒนาการของเขา เฝ้าเบิ่งรายการ สิมีจักรายการที่ได้ไปออก สิมีรายการหยังแหน่ก็จะตามเป็นกำลังใจ แม่นบ่คะพี่น้องคะ นี่ถือว่าเป็นข่าวดี เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์นะคะ ที่เอามาเว้าสู่กันฟัง แล้วก็พี่น้องได้ติดตามแล้วล่ะเนาะ สาวน้ำยืนก็อยากเว้าอีกเทื่อนึง อยากแสดงความรู้สึก อยากแสดงความยินดีว่า มื้อนี้อีหล่าเอ้ย อีหล่ามาไกลเกินฝันแฮง รักษาคุณงามความดีแบบนี้ไปตลอดเด้อลูกเด้อ แล้วก็ให้โด่งให้ดังไป ให้จับพันล้าน หลายพันล้านนะคะ คือว่าเนาะ มีโอกาสเป็นไปได้หมดพี่น้อง เป็นไปได้เบิดในยุคนี้ คือว่านะคะ ขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้โชคดี หมานๆ สุขุสุขคนนะคะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ